สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม ทำคลิปวันนี้วันที่ อะไรเนาะนี่22 21 20ครับ20กันตุลาปี68วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มีลมรู้สึกว่าเป็นลมหนาวครับสำหรับบ้านผมผมอยู่บุรีรัมย์ครับคลิปนี้จะพาเพื่อนมาดูว่า วิธีปลูกผักให้รากสวย ขาวสวย มันต้องมีอะไรบ้างมันต้องรากสวยเนี่ย ปุ๋ยอย่างเดียวไม่พออะไรอย่างเดียวไม่พอพามาดูครับขั้นตอนง่ายๆที่ทำให้ผักเราเนี่ยรากสวยเพราะ ผักสลัดเนี่ยสุขภาพดูที่รากครับถ้ารากโอเคทุกอย่างไม่ต้องกลัวอ่ะขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดูครับ ข้าวบ้านผมเริ่มจะได้เกี่ยวแล้วมั้งครับ <laughs> อ่ะมาเริ่มดูครับว่ารากขาวมันขาวยังไง เปิดไปไม่ขาวนี่เฮเลยนะ โอ้ยแง้ไม่ได้ติดอันนี้ อันอื่นก็ได้ ผมก็ถือว่ามันขาวสวยของผมนะ ผักอายุยังไม่เยอะ นะเดี๋ยวผมเปิดไล่สุ่มดูไปเรื่อย ดูใกล้ๆก็ได้ ฟิเลผมมองว่ารากมันไม่ค่อยออกเนาะ โอ้ยเรดโอ๊กสวยเลยเนี่ย ไอ้คราบขาวๆเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันคืออะไรนะ ก็คือมันเป็นฝาใหม่ผมเจาะรังแล้วผมก็มาใช้เลยผมไม่ได้ล้าง ง่ายๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะผมพันอันนี้ไว้แป๊บหนึ่ง มันมีผลครับมันจะพัดไปพัดมามันจะโดนผักผมช้ำ เดี๋ยวผมขอใช้มือที่ผมถนัด นี่ล็อกไว้ไม่แกว่งแน่แหละแกว่งมาก็ไม่โดนนี่อย่างนี้ อ่ะดูรากไปเรื่อย อันนี้ก็โอเคครับก็ใสปกติของผมนี่แหละ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีแดดนะครับแล้วก็ ถ้าแดดก็แดดแรงเลย แต่ลมไม่ต้องพูดถึงครับเพิ่งมาวันนี้โอ้ดีใจครับเห็นลมหนาวมาผักโตแน่นอนผักโตก็ปัญหาเดิมครับ ผักโตขายง่ายล้นตลาด <laughs> ดูตรงนี้นิดนึงให้เพื่อนดูรากก่อน เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ไปถ่ายต้นใหญ่แล้วไม่มีเหรอหรือมีต้นไซส์นี้ ต้นใหญ่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นครับ ใหญ่เลย แต่อ้าวทำไมพี่ไม่ไปถ่ายตรงนี้ฟิเลนะ มันน้ำมันยังไม่ลดครับมันเป็นโคลนเดินยากแต่ผมเชื่อว่าผมพูดตรงเนี้ยเพื่อนๆก็เข้าใจอยู่อ่ะหลังจากที่ให้ดูรากแล้วว่ามันขาวใส อ่ะผมมองว่าเหตุผลที่มันทำให้ขาวใสได้เนี่ยมีอยู่3อย่างส่วนตัวผมนะอย่างแรกเลยปุ๋ย แต่เจ้าต่างกันครับก็เขาบอกว่าให้ใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแหละครับไม่ต้องไปเก่งเกินเขา แต่ในส่วนปุ๋ยของผมคือช่วงเนี้ย ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะเพิ่มปริมาณการใช้เพราะผักจะได้รีบโตจะได้รีบเก็บขายแค่นั้นเลยครับผมปรับแล้วปุ๋ยที่ใช้นี่ก็คือไม่ได้ตายตัวแบบนี้ตลอดทั้งปีครับ ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวปรับเปลี่ยนตลอดครับเพราะว่าให้มันเหมาะกับสภาพแวดล้อม แค่นั้นครับ อ่ะทีนี้มาดู จบแล้วนะปริมาณปุ๋ยก็เรื่องปุ๋ยแค่นั้นแหละผมปลูกโดยใช้น้ำธรรมชาติครับไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายแค่นั้นจบ ทีนี้ต่อมาความร้อน ความร้อนที่ผมมองมี2อย่างครับความร้อนแรกคือความร้อนในกล่อง เพื่อนๆจะสังเกตว่า โรงผักผมทุกโรงเนี่ยผมจะปลูกลังปลา 100% ถามว่าอุ้ยทำไมปลูกลังปลา ใช่สิพี่หาลังปลาได้หรือ ก็ลังปลามันปลูกได้8ลังกุ้งปลูกได้6บอกเลยครับเหตุผลที่เลือกลังปลาเพราะว่า อุณหภูมิในกล่องครับ มันมีผลช่วงฤดูร้อนฤดูร้อนเนี่ยมันจะทำให้รากของเราเนี่ย สวยไม่สวยอยู่ที่อุณหภูมิในกล่องนะครับนอกจากปริมาณปุ๋ยที่ใช้แล้วก็คือปริมาณกล่อง อุณหภูมิในกล่องกล่องกุ้งกับกล่องปลาวางใกล้กันเนี่ย ความร้อนในกล่องคนละเรื่องเลยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยฤดูร้อนผมถือว่าไม่ร้อนครับแต่ถ้าเคยปลูกนานอย่างผมปลูกแต่ปี 2017 เนี่ย ปีก่อนนู้นน่ะก็ร้อนรุนแรงอยู่ที่มันร้อนมากๆผมน่าจะเจอมา4รอบแล้วฮะที่มันร้อนแบบ ร้อนโหดเลยผมอยู่บุรีรัมย์ครับความร้อนผมไม่อายใครเพราะว่า บุรีรัมย์บ้านผมหน้าร้อนเนี่ย มันร้อน ร้อนแล้งแห้งๆไม่มีลมครับเหมือนอยู่ในเตาอบอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ถ้าเมื่อภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางหรืออะไรเนี่ยจะมีลมทะเลลมอะไรเนี่ยจะดีกว่าผมผมคือไม่มีเลยร้อนก็ร้อนดื้อๆเลยมันจะยากกว่าผมก็เลยเน้นว่ากล่องผมต้องเก็บอุณหภูมิได้ดีก็คือพวกกล่องปลาแล้วกล่องปลาเดี๋ยวนี้กับกล่องปลาเมื่อก่อนต่างกันนะครับเดี๋ยวให้ดู กล่องปลาเมื่อก่อนเนี่ยมันบางแต่กล่องปลาเดี๋ยวนี้หนามากเลยนะครับฝาก็หนาหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะผมเจาะ บ่อยวันนี้ก็จะเจาะเพิ่มเนี่ยเจาะปลูกตรงนี้เนี่ย มีกล่องก็เจาะทำโรงเรือนไปเรื่อยแต่ตอนนี้ต้องทำนะครับเมื่อก่อนก็บอกว่าไม่ทำแล้ว แต่ลูกค้ามันมาจะรออะไรแล้วครับก็ทำไปเลยทำก็ทำนะทีนี้อย่างที่สองก็คืออย่างแรกปุ๋ยอย่างที่สองก็คือ อุณหภูมิในกล่องเนาะอย่างที่สามสภาพแวดล้อมอุณหภูมิ โรงเรือน ตรงนี้มันมีอะไรมั่ง พื้นดินกับพื้นซีเมนต์ก็ต่างกันนะครับเพราะความร้อนซีเมนต์กับดินเนี่ยซีเมนต์จะร้อนกว่า ต่อมาความสูงของโรงเรือนอันนี้สำคัญที่สุดครับ ถ้าระหว่างผักกับหลังคาเนี่ยมันต่ำเกินไป หน้าร้อนยังไงก็ปัญหาครับเพราะมันร้อนมากยิ่งถ้าเราใช้พลาสติกขึงไว้ตลอดด้วย แล้วมาเจอความร้อนจากพลาสติกที่มันร้อนอยู่แล้วมันร้อนอบอ้าวร้อนสะสมนี่โอ้โห ผมเคยทำหลังคาแบบหมาแหงนแบบจั่ว หน้าร้อนมันระบายไม่ได้เพราะผมทำไอ้รูปแบบเนี่ย พอหน้าร้อนความร้อนมันจะดันขึ้นสูงแล้วมันก็จะทะลุออกไปทะลุออกไปแบบนี้โอเคนะครับลองดู ลองปรับเปลี่ยนดูเพราะผมก็ทำมาหลายปีโรงเรือนก็ทำมาหลายแบบแล้วฮะ ฝนร้อนลมหนาวก็เจอมาเยอะพูดเนี่ยมันสำคัญยังไง เพราะว่ายิ่งสูงยิ่งดีอย่างนี้ด้วยกันสูงมากเกินไปถ้าบ้านผมนะ ฤดูมรสุมลมมาเนี่ยโอ้โหกระจุยครับกระจุยกระจายหมดแน่นอนก็เอาที่มันเหมาะสมคือห่างจากปลายยอดผักของเราแล้วกันเพราะว่าบางคนโต๊ะสูงโต๊ะต่ำโต๊ะสูงโต๊ะต่ำผมบ้านผมพูดเขมรครับมันก็เลยเพี้ยนแบบนี้ไม่ใช่เขมรไอ้พวกฮุนเซนนะ ผมอยู่บุรีรัมย์คนละเขมรกันเขมรท้องถิ่นครับไม่ใช่เขมรพวกนู้น ทีนี้ ความสูงที่ผมกำหนดนะผมเอาจากยอดผักถึงหลังคาเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับ75เซน ได้มากกว่านั้นยิ่งดี ถ้าเราทำโรงเรือนไปแล้วอ่ะ ปัญหาเลยก็คือไม่ยากครับ ลดขาโต๊ะถ้าลดขาโต๊ะไม่ได้ถ้าฤดูร้อนนะถ้ามันร้อนมากๆอบอ้าวจริงๆ อย่าปลูกทุกกล่องครับ2เว้น1 2เว้น1ก็ได้ให้แต่เรามีผักขาย มันคือสภาพแวดล้อมแต่ละคนแต่ละที่มันต่างกันก็ต้องปรับใช้เอาเองนะครับในส่วนตรงนั้นแต่ส่วนของผม ผมต้องทำเป็นโรงยาวอย่างนี้เพราะว่าอะไรพื้นที่ผมจำกัดครับเนี่ยผมขุดคูขึ้นมา ขุดขึ้นมาก็เพื่อที่จะทำแบบเนี้ย ตรงนี้ก็ต่อไปได้อีก9 เมตรตรงนี้ช่วงตรงนั้น2ช่วงไม่ทำหรอกครับก็ว่าจะไปทำนู่นฝั่งนู้นเลยติดป่าไผ่ฝั่งนู้นไม่ต้องลากไม้ไผ่มาไกล อ่ะหลักๆก็แค่นี้นะครับจะปลูกผักให้รากสวยผมก็มองแค่เรื่องปุ๋ย เรื่องกล่องเรื่องอุณหภูมิโรงเรือน แค่นั้นนะครับอุณหภูมิโรงเรือนเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำคลิปแยกดีกว่ามันจะสร้างความเข้าใจให้เราได้มากขึ้นอันนี้ผมก็เหมือนพูดคร่าวๆให้ดูนะว่าถ้าอยากให้รากสวยแล้วที่สำคัญเวลาอยากทำให้รากสวยตอนเติมน้ำอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เติมให้เต็มกล่องเลยหลายคนกลัวไม่รอดแน่พี่ถ้าไม่รอดผมไม่มีผักขายครับ เนี่ยเติมให้เต็มไปเลยเดี๋ยวเขาก็กินน้ำกินปุ๋ยเดี๋ยวน้ำก็ลดไปเองครับ แค่นั้น ไม่ยากโรงนี้ติดพลาสติกด้วยครับแต่ว่า ตอนติดฝั่งนี้ติดถึงแค่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ติด ก็ไม่ติดแล้วแหละครับเพราะว่า ลมหนาวมันมาแล้วถ้าฝนก็คงไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่ก็เลยปล่อยเลยตามเลยอย่างนี้แหละ อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ